สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ความรู้สึกนะ ว่าแรนดอมนี้จะเป็นความรู้สึกของคุณเองหรือความรู้สึกของใครคนนั้นนะ ที่อาจจะเป็นประเด็นกับคุณหรือคนที่คุณคิดถึงอยู่ก็เป็นได้นะ มาดูว่าจะตรงกับตัวคุณเองที่เข้ามาฟังหรืออีกฝ่ายหนึ่งนะ รู้สึกว่า คนคนนี้นะพลังงานที่เจออยู่ตอนนี้ รู้สึกว่าเขาจะมีความลับในใจนะ มีอะไรที่เป็นความรู้สึกที่ไม่บอกใครนะ เก็บความรู้สึกเอาไว้ อาจจะเป็นความรู้สึกที่คิดถึงใครนะ แต่ไม่บอกไม่แสดงออกไม่กล้าพูดกับใครให้ใครรับรู้ หรือไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้นั่นเองว่าคิดถึงนะ แล้วก็แอบดูแอบเรียนรู้ แอบศึกษาหรือคอยแอบมองพฤติกรรมอีกฝั่งหนึ่งนะ คือ อาจจะแอบชอบใครสักคนหนึ่งแต่ไม่แสดงออก แต่ก็มีโอกาสนะที่เขาคิดที่จะทำคิดที่จะ เข้าหา คิดจะพูดเหมือนกันนะ แต่ยังไม่กล้าไม่มีโอกาสไม่มีเวลาให้เขาได้พูดถึง น่าจะเป็นความคิดถึงของอีกฝั่งหนึ่งนะที่คิดถึงคุณแล้วรู้สึกว่า คุณคือคนที่แบบตรงใจเขามากๆ มีเสน่ห์ดึงดูดเขาเข้าหามากๆนะ เป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณนั่นเอง หรือเป็นคนที่ ไม่ได้ติดต่อคุณนะ อยู่ไกลกัน หรือบางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ห่างจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็เป็นไปได้ เรามาดูเพิ่มอีกนิดนึงนะ มาดูพลังงานเพิ่มปรากฏว่าเป็นคนที่จบกับความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะ เป็นคนที่อาจจะเคยรู้จักกันเคยคบกัน หรือเคยรักกันมาก็ตาม แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจบไปแล้วนะความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพราะว่า ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความชัดเจน ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ทำให้มองไปในอนาคตว่ามัน อาจจะไม่พร้อมหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจเดินออกไปนะ เพราะว่ามันมีความลึกลับซับซ้อนหรือ มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริง ที่มันอำพรางที่มันปิดบังซ่อนเร้นมีความลับต่อกันนั่นเองนะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ทนนะแล้วก็ไม่อยากจะทำให้ชีวิตตัวเองมันเสียเวลา ก็เลยทำให้เขาคนนี้นะที่เรามาดูพลังงานนะตอนนี้เครียดคิดมากนะวิตกกังวลแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเสียดายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าเขาแก้ไขปัญหา หรือบางทีเขาอาจจะเข้ามาง้อแล้วหรือง้อไม่สำเร็จนะมันก็เลยเป็นอะไรที่ ฝ่ายเขาเนี่ย เครียดวิตกกังวลแล้วก็อยากเจอหน้าอยากจะแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันดีกว่านี้ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าหานะอยากพูดคุย อยากจะ เข้ามาพบเจอนะ ช่วงแต่ก่อนเขาอาจจะทำได้แค่มองสอดส่องดู แล้วก็ อาจจะเก็บรายละเอียด ความทรงจำอะไรต่างๆเก็บไว้ในใจนะ รู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้ว่าจะให้มีเขาอยู่ในชีวิตหรือเปล่านะ ก็ อาจจะเป็นการที่ จากกันไปโดยแบบ กระทันหันปุบปับเลยก็ได้ซึ่งเขาอาจจะคาดไม่ถึงเพราะว่าเขาอาจจะ คิดว่าคุณไม่ตัดเขาแบบนี้คุณอาจจะ ไม่ได้เลิกคบเขากระทันหันแบบนี้เขาอาจจะมั่นใจผิดนะ ซึ่งเขาอาจจะเคยทำอะไรแล้วคุณอาจจะเคยให้อภัยมาตลอดก็ได้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่เขาเครียดเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วมันเคยได้อะและตอนนี้อยู่ๆมันกลับไม่ได้อย่างที่เขาเคยคาดหวังอย่างที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้นะมันเกินคาดสำหรับเขามากๆมันพลิกผันในความรู้สึกบางทีเขาอาจจะเคยคิดแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดก็ได้เขาก็เลยแก้ไข ไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจนะนั่นแหละสิ่งที่เขาคาดหวัง มันไม่เป็นดังหวังแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นมาได้นอกจากคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนเลือกเองนะว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้อยู่หรือไป แต่ว่าคุณอาจจะ ไม่ได้ติดต่อเขาหรือไม่ได้พูดคุยกับเขาแล้วก็ได้ นั่นเองสำหรับความรู้สึกแบบนี้เขาก็เลยเครียดนะคนคนนี้เครียดแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะรู้สึกว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็คือเบื่อมากเลยนะทำอะไรไม่ถูก คิดอะไรไว้ไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไว้นะ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาเครียด เครียดเพราะว่าสิ่งที่ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณน่ะ บางทีเขามองคุณน่ะที่เขาแอบดูแอบมองความชีวิตของคุณเป็นไปอะรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตแบบว่า ไม่เดือดร้อน ไม่มีความรู้สึกเศร้า แต่ ตรงกันข้ามกับเขาเองนะ รู้สึกว่าเขายัง ออกไปจาก ความทรงจำเก่าๆที่มันเกี่ยวกับคุณไม่ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณ มีความสุขแล้วแต่เขายังคิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะ อยากจะเดินทางเข้ามาหา อยากจะเอาชนะใจคุณอีกทีหนึ่ง อยากจะเข้ามาพูดคุย ตอนนี้เขาเครียดมากๆนะ ความรู้สึกของเขาคือเครียดมากๆ อยากเข้าหา อยากเดินทางมาหา อยากแก้ไขให้มันดีขึ้น นะ สิ่งที่เขาอยากขอโอกาสคุณนั่นเอง และดูเหมือนว่า เขายังหวงแหนสถานการณ์สถานภาพที่เคยแบบ เป็นคน รู้จักคุณนะ เป็นคน หวงสถานการณ์ที่ ความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ ที่คุณเคยให้โอกาสเขาได้ใกล้ชิด เคยเป็นคนพิเศษประมาณนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญแบบนั้นอีกแล้วที่เขาเคยเป็นนะ เขามีความเครียดณตรงนี้ด้วยนะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นงานหนัก เป็นอะไรที่ยาก ที่จะเข้าหาคุณแล้วก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่คือความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ ถึงแม้ว่าเขาคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากเย็น แต่เขาก็อยากจะสู้ อยากจะลองอีกสักตั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มีคุณนั่นเองนะ เขาจะพยายามให้ที่สุดอาจจะ เป็นคนที่ดื้อรั้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้ ถ้าหากจะเขาเข้ามานะ เขามาง้อเข้ามา ตื้อคุณนั่นเองสิ่งที่เขาคิดเอาไว้นะ เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณนั้นมันไม่จางหายไปไหน แล้วก็มันเป็นความเครียดความทรมานนะที่ มันยังคิดถึงคุณอยู่เกือบตลอดเวลาก็เป็นไปได้ทุกๆวันนะ นี่คือความรู้สึกของเขาคนนั้น แล้วก็อยากจะมอบความรู้สึกหรือเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีอยู่ แล้วก็ขอโอกาสนะ เขาอยากจะขอโอกาส ให้คุณให้โอกาสเขาอีกทีหนึ่งนะ เขาเข้ามาครั้งนี้รู้สึกว่าเขาจะทำให้มันดีที่สุด ไม่ปล่อยโอกาสที่ดีๆหลุดมือเขาไปอีกแล้ว รู้สึกว่าสิ่งที่โอกาสดีๆที่เขาเคยคว้ามา เขาอาจจะปล่อยให้มันหลุดมือโดยง่ายเกินไป ในครั้งนี้ถ้ากลับเข้ามาแล้ว เขาอาจจะกอดเอาไว้นะ ยึดมั่นถือมั่น แล้วรู้สึกว่าโอกาสที่คุณเคยให้มาในอดีตมันเป็นอะไรที่มีค่ามากมาย แต่เขาอาจจะมองมันกลายเป็นคุณค่าที่อาจจะเล็กๆน้อยๆนะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมานะ ที่คุณมอบให้กับเขามันเป็นอะไรที่มีค่ามากมายต่อความรู้สึกต่อสิ่งที่เขาต้องการนะตอนนี้มากๆ นี่คือความรู้สึกของคนคนนี้นะ ที่เขาคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกอยากแก้ไข แต่เขารู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณไม่ได้ แล้วก็คุณไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เขา แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเลือกให้ชีวิตเขาอะจะมีคุณหรือไม่มีคุณนั้นมันอยู่ที่คุณซะส่วนใหญ่นะ นี่แหละนี่คือคนที่พยายามจะเข้าหาคุณ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากมายเลยนะ อาจจะเป็นเพราะการกระทำของเขาในอดีตด้วย ที่คุณอาจจะตัดเขาไปในความสัมพันธ์นะที่ผ่านมานะนี่ก็เป็นแรนดอมนะคะ ใครชื่นชอบ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ตรงก็ขอให้แก้ไขแล้วก็เจอในชีวิตที่ดีขึ้นไปมากกว่านี้นะ มาดูกันต่อว่าเป็นตรงกับลัคนาราศีอะไรนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ คนเกิดวันศุกร์วันอังคารนะคะ ราศีกันราศีสิงห์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ด้วยอาทิตย์ด้วยนะ วันพุธนะ ศุกร์ด้วยนะ มีวันเสาร์ด้วยนะคะ ราหูวันพุธกลางคืนนะคะ นั่นแหละก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ราศีกันเด่นมากพิจิกด้วยนะ วันอังคาร ก็ขอให้แก้ไขปัญหาได้ผ่านผลอุปสรรคได้ไปได้ด้วยดีทุกๆคนทุกๆท่านนะ ก็น้อมรับสิ่งดีๆไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ